คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเพาะผักกันนะคะ ผักที่เราจะเพาะเราก็ต้องทำแปลงก่อนที่ทำจาก พี วี ซี นะคะ ท่อน้ำที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ มาตัดให้เท่าๆกันนะคะ วัดความกว้างความยาว จากนั้นก็ตอกด้วยหลักนะคะ เป็นไม้นะคะ เราตอกยึดไว้สามมุมนะคะ กันเขาเขยื้อน ดินแล้วก็ผสมด้วยขุยมะพร้าวนะคะ ผสมดินบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ ผสมผสมกันใส่แปลงเข้าไปเลยนะคะ แค่นี้ก็ทำให้ดินร่วนซุยและผักของเรานะคะ งอกงามดี ผักที่จะมาปลูกคะน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกคะน้าไว้บริโภคในครัวเรือนกันนะคะทุกท่าน คะน้าที่ใช้เราก็ซื้อมาจากร้านพันธุ์ผักทั่วไปเป็นซองเล็กนี่แหละค่ะ โรยไปเลยนะคะ โรยบนแปลงที่เราเตรียมไว้แล้ว ให้เม็ดกระจายไปทั่วๆเลยค่ะ ทั่วๆเลยนะคะ ไม่เป็นหย่อมๆนะคะ เอาทั่วๆนะคะ พยายามให้ทั่วๆนะคะทุกท่าน จากนั้นนะคะ ฟางค่ะ ฟางนี้ก็เป็นวัสดุเหลือใช้เช่นกันนะคะ อันนี้ได้มาจากการส่งพัสดุไปรษณีย์นะคะ ทางทางผู้ส่งนะคะ เขาทำเป็นกันกระแทกมานะคะ เราก็มาใช้ประโยชน์ต่อ เพื่อปลูกผักของเราเนาะ เอาไปโรยหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน โรยไปทั่วๆเลยนะคะ เพื่อเก็บความชื้นในดินได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะโรยไปเลยนะคะ โรยทั่วแปลงเลยค่ะ บางๆนะคะ ไม่ต้องหนา เอาบางๆพอค่ะ โรยไปเรื่อยๆ บางๆเลย โรยเสร็จนะแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ นี่ก็ได้หลายวันแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะ ว่าเมล็ดผักที่เราได้ปลูกกันไว้นั้นนะคะ งอกแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งเราก็มารดน้ำวันละครั้งนะคะ ตอนเช้าเนาะก็จะมารดน้ำให้ชุ่ม นี่นะคะ ขึ้นแล้วค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ผักคะน้าของเรานะคะ เริ่มขึ้นเป็นต้นเล็กๆแล้วนะคะ เต็มเลยค่ะ งอกดีมากค่ะทุกท่าน เดี๋ยวพอได้ครบกำหนดระยะเวลาของเขานะคะ เราก็จะมาเก็บคะน้าไปทานกันได้นะคะ ระหว่างนี้เราก็อย่าลืมมาถอนหญ้าแล้วก็รดน้ำให้เขาทุกๆวันด้วยนะคะ เราจะดูแลเขาไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณอายุได้สัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวได้นะคะ ก็เป็นต้นแบบนี้เนาะ นำมาประกอบอาหารได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ